ปลดอาหารเลิกงานพี่น้องนะครับผม ได้มาเฮ็ดซอยหมู่ตอนแลงนะครับ เป็นบางมื้อครับ แต่ว่ามื้อนี้มาแท้ครับ เพราะว่าดีขึ้นหลายเติบแล้วนะครับ ก็เลยได้มาเฮ็ดซอยกันนะครับ ปกติผมสิออกมาบ่ได้เลย เพราะว่าอาการมันบ่ดีปานใดนะครับ มื้อนี้ก็ออกมาซอยหมู่ได้อยู่นะครับ ก็เกือบปกติแล้วล่ะนะครับ มันเป็นนำอากาศร้อนนำแน่ อากาศร้อนนำแน่ มันสะสมความร้อนในตัวร่างกาย มันร้อนในนะครับ มันเลยไข้นะครับ อุณหภูมิในร่างกายมันหลายจังซี้นะ แกก็ว่าแม่นผมเป็นโควิด หาแนวมาตรวจ มันก็บ่เป็น เป็นจั่งใดผมบ่ได้ออกไปข้างนอกจักเทื่อ หาแนวมาแหย่ดังแหย่หยังตรวจ วัดอันนั้นอันนี้ มันเป็นโควิดจั่งซั้นจั่งซี้ มึงอย่าไปใกล้หมู่นั่น นอนอยู่ห้องผู้เดียว อันนั้นอันนี้ก็ว่าไปดอกเพิ่น หาแนวมาที่ตรวจ มันก็บ่พ้อแล้ว ผมบ่ได้เป็นเนาะ ผมว่าผมบ่ได้เป็นเนาะ ผมก็บ่ได้ออกไปทางนอกจักเทื่อ ผมเลยว่าจั่งซี้นะ เป็นหวัดนะครับ หวัดลงคอ เสียงก็เลยบ่ค่อยมีนะครับ ตอนนี้ แต่ก่อนเนี่ยแฮงเว้าบ่มีเสียงปานนี้ตั๊วนะครับ เดี๋ยวนี้มันยังมีหรอกตอนนี้นะครับ แต่ว่าอยากออกเป็น ออกเสียง เสียงออกแหบๆ คือเก่าอยู่นะครับ จักหน่อยแน่ นอนอย่างเดียวนะครับ ข้าวก็กินได้เป็นบางคาบบางอย่าง กินแต่ว่าได้กินยานะครับ ค่อยเฮ็ดไปซั่นล่ะครับ นอนมา 4 มื้อเต็มๆ อะนะครับ นอนอย่างเดียวเลย ใครอยู่บ่ทันได้มี อยู่ในช่วงที่มันบ่ทันได้มีหยังนะครับ ย้ายหมูย้ายหยังก็บ่มีนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นได้หย่านมหมูน้อยนะครับ ก็บ่รู้ว่าหลายปานใด แต่ก็สิได้เริ่มเฮ็ดมื้ออื่นครับ ก็เริ่มเฮ็ดแลงนี่แล้วล่ะ ก็ลองมาเสิร์ฟๆ เบิ่งดู มันก็พอเฮ็ดได้อยู่ดอก ไคอยู่ครับ บ่เป็นหยังละ ก็ดีขึ้นมาหลายเติบแล้วครับ บ่ได้ลงคลิปลงหยังได้เต็มที่ปานใดดอกครับ หาคลิปเก่าๆ มาลงครับ คลิปบ่ทันได้เคยลง ค้นหาเอา ค้นหาว่าซั่นแหล้ว แต่ว่าอันใดเป็นอันใดนะครับ บ่ได้ไปถ่ายเด้ ออกไปไสบ่ได้ นอนแต่อยู่ในห้องนะครับ นอนแต่อยู่ในห้อง บ่ได้ไปทางใดจักเทื่อเนาะ ก็เลยบ่ได้มีอิหยังลงนะครับ มาเลาะหมูก็บ่ได้มา นอนอย่างเดียว นอนตั้งแต่เช้าจนฮอดเช้ามื้อใหม่อะนะครับ ลุกขึ้นมาแต่ล้างหน้า ล้างหน้าแปรงฟัน ก็ไปนอนอีกนะครับ กินนั่นกินนี่ไปเพราะปานนั้นล่ะ ก็กิน พอได้กินยาครับ พอได้นอนอีก นอนหลายก็จ่มก็เมื่อยนะครับผม ก็ประมาณนี้ล่ะครับ มาเว้าสู่กันฟังนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ มีหยังก็มาเว้าสู่ฟังคือเก่านะครับผมครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ